ครับ อันนี้เป็น spacer ของรถเก๋ง เราสามารถซื้อมาใส่ได้จะเอานอกออกในได้หมด อันนี้เป็นดิสเบรก ระบบดิสเบรกนะครับ ระบบเบรกเป็นน้ำมันดิสเบรก ให้ดูกันเน้นๆเลยครับ รอบสายไฟ ลูกไฟเกียร์ว่าง อ่า รถยังไม่ได้ขับเลย นายช่างเช็คน็อตอยู่ครับ อันนี้เป็นเกียร์ฝากที่มี slow แล้วก็เต่ากระต่ายปกติของมันเดินหน้าถอยหลัง โดยเกียร์ฝากเราไม่ฝากกับตัวรถนะครับ เราใช้แยกนอก เพื่อลดแรงกระชาก การซ่อมบำรุงจะได้ง่ายขึ้นเพลากลางอาจารบีมีหัวอาจารบีให้นะครับ อ่า อันนี้คุณลูกสาวช่วยขันน็อตอยู่ อันนี้คุณลูกค้า ไปนคร ไปนคร คุณลูกค้าโกแมว เสียแมว เสียแมวนคร อืม นะครับ พร้อมที่จะขึ้นรถโดยที่ช่างไม่ได้เลื่อนเลย หกล้อมาคอยรับอยู่ครับ สวยครับคันนี้อ่าสวยไหมโกแมวสวยไหม
ด้วยตกใจ
ตกใจตกใจโอเค
เออตกใจ